มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พิมรี่พาย พูดถึงเจนนี่ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นกระแสได้ทุกวันจริงๆนะคะสำหรับนักร้องสาวสวยชื่อดัง สนั่นวงการอย่างเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น กรณีประเด็นให้พูดถึงไม่จบนะคะสำหรับเจนนี่รัชนกสุวรรณเกต หรือว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ หลังจากเพิ่งจะออกมาชี้แจงเรื่องดราม่าคอนเสิร์ตที่จังหวัดกระบี่ และจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ที่เกิดเป็นประเด็นร้อน ไม่มีเว้นระยะห่างและใส่หน้ากากอนามัย จากนั้นนะคะ ไม่นานก็มีงานเข้าจนกลายเป็นเรื่องราวบานปลาย เมื่อก้าวเกริกพลนักร้องหนุ่มภาคใต้ออกมาไลฟ์แฉถึงเจนนี่หลังทั้งคู่นะคะเคยร่วมงานกันแต่ว่าสุดท้าย ไม่เป็นอย่างที่พูดเอาไว้ค่ะ จนทำให้แฟนคลับอีกฝ่ายเข้ามาต่อว่าด้วยถ้อยคำที่ไม่สุภาพ นักร้องหนุ่มภาคใต้ อย่างหนักนะคะ และหนักเกินไปที่เขาจะรับได้จึงออกมาแฉทั้งหมด ซึ่งต่อมาเจนนี่ก็มาไลฟ์สดนะคะ ผ่านทางเพจชี้แจงประเด็นต่างๆ ทางที่ก่อนหน้านี้มีการเรียนเชิญสื่อมวลชนในการแถลงข่าว โดยเธอนั้นปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดค่ะ จนเกิดเป็นเรื่องราวใหญ่โตไม่รู้จบ เพราะว่าขณะที่ไลฟ์นั้น ไม่สามารถคอมเมนต์หรือว่าถามอะไรได้เลย จะถูกบล็อกทันที และต่อมาเจ้าตัวก็ลบไลฟ์ออกไปนะคะ จนต่อมาออกมาบอกว่ามือลั่นค่ะ ก็เลยกดลบไอค่ะ ทางด้านก้าวเกริกพลนะคะ ได้เข้าปรึกษาทนายเจมส์ นิติธร แก้วโต เตรียมยื่นฟ้องเพื่อทวงกรรมสิทธิ์ที่ควรจะได้รับ น้องก้าวเข้ามาปรึกษาว่าจะทำอย่างไรได้บ้าง เพื่อที่จะทวงสิทธิ์ของเขาคืนค่ะ ในฐานะที่เขาคือส่วนหนึ่งของลิขสิทธิ์มิวสิกวิดีโอนะคะ ในมุมนี้ผมมองว่ามันคือกรรมสิทธิ์ร่วมกัน น้องเจนนี่เองเขาก็มีสิทธิ์ในเพลงของเขา มีนักร้องมีทุนแต่ว่าขาดนักร้องชาย นักร้องชายก็เลยเข้าไปเติมเต็มในมิวสิกวิดีโอนี้ ทำให้มิวสิกวิดีโอนี้นะคะ สมบูรณ์ขึ้นมาเป็นงานอันที่มีลิขสิทธิ์ขึ้นมาค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคนเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ร่วมค่ะ ย่อมมีสิทธิ์ในการแสวงหาผลประโยชน์ที่เกิดจากมิวสิกวิดีโอฉบับนี้ ผมก็จะใช้วิธีการในการฟ้องร้องเพื่อเรียกสิทธิคืนนะคะ เพราะฉะนั้นน้องก้าวก็จะไปทวงคืน 30 ของเขาเรื่องเงิน 10,000 บาทที่การได้รับนั้นนะคะ เป็นค่าแรงหรือว่าค่าตัวของน้องหรือเปล่า มองว่าไม่ใช่ส่วนของค่าตัว ที่เก้าควรจะได้รับเพราะว่าหากย้อนไป ก่อนที่เพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวเก้ากำลังเป็นนักร้องดาวรุ่งนะคะกำลังมีชื่อเสียงและที่สำคัญมีแฟนคลับจากเวทีการประกวดมาแล้ว เพราะฉะนั้นไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่เก้าควรจะได้รับค่ะ เก้าเองจึงเตรียมฟ้อง ต่อมานะคะในวงเผยเจนนี่เครียดหนักนะคะเตรียมเข้ากราบคุณพ่อ และคุณพ่อหรือว่านายอภินันท์เปิดใจว่าตอนนี้ไม่ขอแสดงความคิดเห็นใดๆค่ะ แต่ยอมรับว่าได้โทรคุยให้กำลังใจเจนนี่รวมถึงให้คำปรึกษาไปบ้างแล้ว ส่วนที่มาที่ไปของแต่ละเรื่องนั้นนายอภินันท์ระบุว่าตนไม่ทราบรายละเอียดจริงๆค่ะ นอกจากนี้นะคะนายอภินันท์ยังได้เปิดใจทิ้งท้ายว่า ตอนนี้เรื่องที่กำลังมีปัญหากันอยู่เจนนี่ก็หนักมากพอแล้ว ตนไม่อยากออกไปเกี่ยวข้องเดี๋ยวมันจะโยงไปใหญ่ยอมรับว่าสงสารลูกมากๆและเจนนี่เองยังเป็นลูกสาวที่ตนรักที่สุดนายอภินันท์กล่าวค่ะ ล่าสุดนะคะเพจธราวุฒิขุดประเด็นโพสต์คลิปพร้อมข้อความระบุว่าพิมรี่พายขายทุกอย่างฟาดใครแรงแซงทุกขบวนลั่นอย่าอ้างว่าพ่อไม่เลี้ยงผัวก็ไม่ได้เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันทำไมเลี้ยงผัวได้ สาวทุกเรื่องได้สุดขุดทุกประเด็นให้กระจ่าง อย่างไรก็ตามนะคะหากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรทีมงานจะรีบนำมาอัปเดตทันทีนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ